อะ อยู่ไปจากไหนอะ
อันนี้ตัวอะไรเหรอ
เย็น
ไม่มีจุด
อิน
อือหือ
เย็นที่มีจุด
ใช่
เอาหนูเอา ไอ อินอยู่ไหนอะอยู่นี่
อืม
แล้วก็
ตัวอะไรเนี่ย
เย็น ใช่ไหม
อันนี้ตัวอะไรหรอ
ซอส
ไม่ใช่ ตัวอะไร ตัวอะไรลูก
ยีม
ถูกต้อง ยีมอีกตัวตรงไหน ชี้ก่อน ชี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลาก อีกตัวอยู่ตรงไหนลูก
อาอา
ถูกต้อง
I love you มิสตา
แล้วอันนี้ตัวอะไร
คอ
ไม่มีจุดคือตัวอะไร ไม่มีจุดคือตัวอะไรคะ
รถ
ไม่ใช่
ซอ
ไม่ใช่
ตอ
มองหน้ามัน มองหน้ามันก่อนดูก่อน ตัวอะไรลูก
อิน ฮา
อือหือ แล้วหาอีกตัวอยู่ตรงไหน
เออ ยังตรงนี้
ถูกต้อง ผิดค่ะ ลากผิดลูก อันนี้หนูลากตัวนี้อยู่ อันนี้ตัวอะไรนะ
อิน
ตัวอะไรนะ
อิน
เมื่อกี้มีเฉลยแล้ว ตัวอะไรลูก
ซอส
ฮา
ฮา
ฮาอีกตัวตรงไหน ฮาอีกตัวอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
ถูกต้อง อ่ะ ลากมา แล้วก็ อันนี้ตัวอะไร
อืม อันนี้ลากมาตรงไหนอ่ะ
มองก่อน อันนี้ตัวอะไร มีจุดข้างบนเรียกว่าตัวอะไร
จีม
จีมีจุดตรงนี้ ตรงกลาง อันนี้มีจุดข้างบนเรียกว่าอะไร
อ่า ฮา
ฮาไม่มีจุด
เหรอ
อือฮึ อันนี้เรียกว่าตัว
จีม
คอ
อ
คออีกตัวอยู่ไหน
อยู่ อยู่ตรง
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เจอยัง
ยัง
ฝั่งนี้ อยู่ตรงไหน
นี่
ตัวอะไรนะ
นี่มันนี่
ตัวอะไรลูกเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันเรียกว่าตัวอะไร
ยีม
ไม่ใช่
ฮา
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอะ
คอ
คอ
อือหือ อันนี้ตัวอะไรนะ
คอ
อือหือ
คอ ลากไปตรงไหนอะ
ลากมาที่คอ
เนี่ย
ใช่ อันนี้ตัวอะไร
หลาม
อือหือ
หลาม
ลามอีกตัวอยู่ไหน
อยู่ที่นี่
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ เรียกว่าตัวอะไรลูก
ซอส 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 อะไรอะ
อืม
ตัวอะไรอะ
ซอส
ซอส
ซอส ออกเสียงให้ถูก
ซอส ซอส
อือหือ อีกตัวอยู่ไหน ซอสอีกตัวอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
ดูสิ ดูสิอยู่ไหน อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ ตรงไหนลูก
ไม่มีตรงนี้
เจอยัง
เจ
ตัวอะไรอ่ะ
ซอส
ถูกต้อง ลากไป
ตัว ซอส
อือหือ
ดอส
ตัวอะไรนะ
ตอ
ไหน ต่อไปตัวอะไร หนูจะลากตัวอะไร
ที่มีจุด ที่ที่มีจุดมันเหมือนกัน
เรียกว่าตัว
อะไรอ่ะ
เรียกว่าตัวอะไร
ต่อ
ต่อไม่มีจุด
ทำไมอ่ะ
แล้วมีจุดเรียกว่าตัวอะไร
ต่อ
ซอ
ซอ
นี่ตอไม่มีจุด ซอมีจุด
อันนี้ซอซอเหมือนกันเลย
ใช่ ลากไหม
ยาก เอา
นี่ตัวอะไร
อันที่มันมีจุด
ไม่มีจุดตัวอะไร
ซอซอ
ไม่มีจุดคือตัว
ซอ
ตอ
ตอ
มีจุดล่ะ
ตอ
ซอ
ซอ
ไม่มี
ตอ
อือฮึ ต่อไปตัวไหน
ฮะ นี่
ตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรเรียกว่าตัวอะไร
มีม
ถูกต้อง
มีม
อือฮึ
อยู่ตรงนี้
ตัวอะไรลูก
อยู่ตรงนี้
ตัวอะไรเรียกว่าตัวอะไร
ว้าว
อือฮึ แล้วก็ต่อไป
ฮา ยูยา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 
อืม แล้วก็
ตรงนี้เหรอ
ตัวอะไรคะ
ซอส บอส
อือฮึ
หมดแล้ว